อ่ะสวัสดีครับ อันนี้เรามาพบกับคุณพี่เขานะครับ หลังทำดึงหน้า Face Lock ไป ห้า วัน เพียงแค่ ห้า วันเองนะครับ วันนี้มาตัดไหมกันสดๆ จากดูดูปัญหาก่อนทำ อันนี้คือปัญหาก่อนทำพี่เขานะครับ
ชัดมากก็คือร่องน้ำหมาก
ร่องน้ำหมากนะครับ
แล้วก็ช่วงตาก็คือตาแบบตาตกมาก
ถ้า อืม ตาตกมาก ถ้า ถ้าใครได้ยินที่ผมพูดรบกวนอะไรนะ แบบ
พิมพ์มาบอกหน่อยหรือกดหัวใจหน่อยว่าแบบอ่าเสียงมันปกตินะครับ
พี่ แบบ ใช่ครับ อ่า ใคร ใครที่ได้ยินแล้วรบกวนบอกผมนิดนึงนะครับ
ครับ อันนี้คือเพิ่งดึงหน้าไปสองช่วง
สองช่วง
ห้าวันห้าวันก็คือเพิ่งจะตัดไหมวันนี้เลยนะครับ อ่าให้ดูรูปก่อนทำอ่าแล้วก็นี่นะครับ หลังทำโอ้โห โฟกัสหน่อย อ่า นี่ นี่ นี่คือก่อนทำ และนี่คือหลังทำห้าวัน
หลังทำ โอ้ต่างกันไหม
ต่างไหมอ่ะดูช่วงตาให้ดูอีกทีหนึ่งแวบ
แฟบโอ้โห
โอ้โหเลย
คนคนเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
อ่า โฟกัสที่ตา แล้วก็นี่
โอ้โห ตา ตาพี่
เฮ้ยโอ้เทียบเทียบกันเลยดีกว่า
ตาพี่เปลี่ยนมากอะ
ร่องแก้มก็หายไปเลย
ร่องแก้มร่องน้ำหมากหาย
เออร่องน้ำมันน้ำมัน
โอ้มีคนบอกว่าปกติ ปกติตรงไหน เอาวงเอาปัก
ไม่ไม่ไอเสียงเสียงเสียงหรือเปล่า
อ๋อเสียงปกติ โตแต่แต่ตรงนี้ไม่ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
อันนี้คือ
ไม่ปกติเพราะเหมือนคนละคนเลย
ใช่ เพราะแบบคนละคนเลย เปลี่ยนตรงไหนเอาปากกามาวง
อืม
วง วงตรงนี้เลย อันดับหนึ่งเลย หางตาพี่เขาเชิดขึ้น จากหางตาที่พี่พี่เขาตกนะครับ อัน อันที่สองเลย ร่อง ร่องตรงเนี้ย ร่องแก้ม ร่องน้ำหมากเนี่ย หายไปเลย
อืม
คน คนเดียวกันใช่ไหมครับ
คนเดียวกัน
พี่ พี่ส่งเสียงให้ผมหน่อย คนเดียวกันใช่ไหม
คนคนเดียวกันค่ะ
แล้วแบบ เป็น เป็นยังไงบ้างฮะ แบบหลังทำไปกี่วันนะครับ
ห้าวันค่ะ
ห้าวัน คือเพิ่งตัดไหมเลยวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เป็นการศัลยกรรมครั้งแรกเลย
มีคนบอกว่าสวยมาก สวยมากค่ะ เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ เหมือนคนละคนเลย
ค่ะ
โอ้ นี่เพิ่งเริ่มเองนะครับ
เฮ้ยบอกว่าเหมือนคุณแม่กับลูกสาว
เหมือนคุณแม่กับลูกสาว อันนี้อันนี้คุณแม่
นี่
อันนี้ลูกสาว
คุณแม่นี่
มีคน
เอ่อ อายุเนี่ย เลขห้า ขวาขวา นี่เลขห้าขวาขวาแล้วผม
อ๋อ
เอ่อ รู้อายุครั้งแรกนี่แบบ งงเลย เลขห้า
ช็อกเลยคน คนนี้ห้ากว่ากว่า เรายังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวให้พี่เขาเฉลยนะครับ
และอัน และอันนี้ก็
อันนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าลดไปเท่าไหร่เหมือนกัน
ไม่รู้ อ่า
อ่า
ลองพิมพ์มาบอกหน่อยคิดว่าเนี่ย หลังทำเนี่ยห้าวันเนี่ยพี่เขาหน้าตาเนี่ยเหลืออายุประมาณเท่าไหร่
ฮะ
อืม
อันนี้
เพราะ
อันนี้คือแบบโอ้โหแบบคนพิมพ์มาเยอะมากว่าไม่น่าเชื่อว่าเปลี่ยนไปคนละคนเลยสวยมากค่ะ
อ่า อ่า อ่าแล้วใครจะจำหน้าได้มันต่างกันเกินจริง มันต่างกันมากครับ
อันอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมฮะอันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้
<laughs>
เรื่องจริง
พี่ดูพี่ดูรูปหน้า
เรื่องจริง เรื่องจริงค่ะ
อันนี้ อันนี้คือรูปรูปก่อนทำพี่เมื่อห้าวันที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้พี่เล่าให้ผมฟังหน่อยว่าเป็นไงมาไงทำไมถึงมาทำที่นี่
เพราะว่าพี่มี ร่องแก้มร่องน้ำหมาก แล้วก็แก้มมัน
อ๋อ
คล้อยลงมา
อืม
ก็เลยมาทำ FACE-LOC
ที่นี่
ที่นี่ค่ะ
อืมแล้วแบบคือพี่หาข้อมูลยังไงฮะทำไมถึงว่ารู้ว่าที่นี่เขาแก้ร่องแก้ร่องละหมากได้ แบบ
พี่พี่พี่ก็ ดูจากรีวิวจากคนที่เคยทำมาเหมือนกัน
อืม
แล้วพี่ก็ดูแล้วก็โอเคว่า ถ้าเราทำมาเราก็คงจะ ยก กระชับได้แน่นอน
อืม
อืม
แล้วก็มันก็หายไปจริงๆค่ะ
โอ้ย
สวยสมใจ
หน้า ใช่ค่ะ ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจมาก
โอ้ยโอ้ยแต่พี่มีคนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกว่าพี่อายุสามสิบสามสิบต้นๆทั้งนั้นเลย <laughs> พี่อายุสามสิบต้นๆเลยอ่ะ
<laughs> เป็นไงรู้สึกแบบพอทำแล้วเรารู้สึกภูมิใจแบบแค่นี้แบบเออ
ก็ภูมิใจนะ มันรู้สึกเราชีวิตเรารู้สึกว่าเรา happy อะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสวยขึ้น
อืม สวยขึ้น
ใช่ เราดูไม่แก่
ไม่ได้รู้สึกคนเดียวนี่คนที่กำลังชมอยู่ บอกกัน หืม
โอ้โห
เยอะมากเลย
แบบสวยมากชมชมเยอะมากเลยโอ้ยมีคนเคาะหัวใจให้รัวๆเลยขอบคุณมากครับ
ชมชมกันเยอะมากเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมและคุณพี่เขานะครับ
อืม อืม
มีแต่คนไม่เชื่อว่ามันคนละคน
อืมมีแต่คน
พี่
คนเดียวกันอ่า
พี่อายุห้าสิบหกค่ะ
ห้าสิบหก
ค่ะ
โอ้ยพี่ห้าสิบหกแล้ว
ค่ะ
คือ คือหน้านี้ห้าสิบหกใช่ไหม
ค่ะ
หรือหน้าไหน
หรือหน้านี้
หน้านี้
หน้านี้ห้าสิบหก
หน้านี้ห้าสิบหกหน้านี้เท่าไหร่
หน้านี้เท่าไหร่
ไม่รู้เดี๋ยวให้คนเขาพิมพ์มาบอกนะนะครับ
อ่า แบบคนชมสวยงามมากอ๋ออายุบอกไปแล้วนะครับพี่เขาห้าสิบหกนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าพี่เขาห้าสิบหกเนี่ย
อืม
ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่สองร้อยกว่าท่านนะครับอ่า คือแบบ พี่ตัดสินใจทำเพราะปัญหาร่องแก้มร่องน้ำหมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือพี่ดึงไปสองช่วง กี่วันห้าวัน
ห้าวันค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่นี่
วันนี้พี่มาตัดไหม
ตัดไหม
โอ้ตัดไหมแล้ว
ดูไหมคะ
อืมเป็นยังไงอ่ะอ่ะ อันนี้ก็คือห้าวันนะครับโอเค
โอเคฮะตัดไหมห้าวันเพิ่ง
ห้าวัน ทำจริงๆให้ดูเลยว่าทำจริง
มีรอยแผลเรียบร้อยนะครับ
ๆอืมโอ้ไม่ไม่คือไม่ช้ำไม่บวมเลยเหรอครับ
อืม
ไม่ไม่เลยค่ะ
โอ
และไม่ไม่เจ็บด้วยค่ะ
้ ไม่เจ็บด้วยคือตอนแรกเป็นยังไงกังวลหรือยังไงครับ
ค่ะ กังวลกลัวว่าจะเจ็บมาก กลัวจะ เอ่อเราจะทนไม่ไหว แต่พอเรา
อืม
เราฟื้นขึ้นมาจากที่ว่าคุณหมอทำเสร็จแล้ว พี่ก็รู้สึกว่าพี่ไม่ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็น
มันเหมือนแบบว่าพี่ก็กลับบ้านได้โดยปก
เดินปกติ
ปกติค่ะ
อ๋อ
ห้าวันนี้เดินปกติก็ทำงานได้ปกติค่ะ
เดินปกติ อ๋อก็คือเราก็ยังทำงานอยู่
เราก็เดินไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับผม
เราก็
อืมก็ก็เป็นอย่างนี้ <laughs> ก็
อืม
ก็ออกมาหน้าเป็นอย่างนี้
ก็
อืมอ่ะเราไม่เราไม่การหาข้อมูลแบบไม่คิดว่าแบบการทำศัลยกรรมที่ไทยเนี่ยกับต่างประเทศเนี่ย
คือโดย
คิดว่าแบบอยากจะไปต่างประเทศบ้างไหมครับ
อ๋อไม่เคยคิดค่ะ
ทำไมครับ
อืมพี่ไม่กล้าไปไหน
ไม่กล้าไป
<laughs> ไม่กล้าไป
คุยเขาไม่รู้เรื่อง
คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง คุณหมอที่นี่ฝีมือดีอยู่แล้วค่ะ
ดูจากผลลัพธ์ของพี่ได้เลย
ใช่ค่ะ
นี่แหละ
อืม
พี่
อืม
ก็คือ
มั่นใจกับคุณหมอคนไทยมากกว่า
อ๋อครับ
อืมคือพี่ก็เป็นคนดูที่ดูเหมือนพี่ดูไลฟ์สดป่ะครับ ก็
ไลฟ์สดดูดูดูจากไหนดูจาก
ไลฟ์สดรีวิว
Facebook หรือ YouTube
พี่ดูจาก คนที่เขาเคยไลฟ์มาให้พี่ดู
อ๋อ
อ๋อ
อ่าแล้วก็พี่ก็มีเพื่อนที่พอจะรู้จักก็บอกว่ามาที่ธีรพรคลินิก
อ่า
ของคลินิกคุณหมอชลธิศ
อืม
อืมครับ
พี่ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ
อืม
อืม โอ้ขอบคุณมากครับที่แชร์แชร์ให้ขอบคุณมากครับมีคนชมโอ้ผมอ่านแทบไม่ทันเลยแบบคนละคนสวยมากเลยค่ะอะไรอย่างนี้แบบเยอะมาก
อืม
คือมีคนเดาพี่แบบอายุสามสิบห้าเต็มเลยนะ
สามสิบกว่ากว่า
สามสิบกว่า
แค่นี้แหละที่เรา
โอ้
ปลื้ม
ปลื้มแล้วก็ภูมิใจภูมิใจที่เรารู้สึกว่าเออหน้าเราดูอ่อนเยาว์ขึ้น
ปลื้มแค่นี้ ภูมิใจ อืม
ค่ะ
คุ้มค่ามาก
คุ้มค่าค่ะ
คือผม คือที่นี่เขาดูแลยังไงผมผมอยากรู้มาก
ดูแลดีมากค่ะ
แบบยังไงบ้างอ่ะ เขาตั้งแต่วันแรกเลยวันแรกเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เรา วันแรกเข้ามาก็มา มาดูหน้าแล้วก็ดูว่าโครงหน้าเราจะทำยังไงบ้าง แล้วก็เราจะต้อง อายก
อืม
แค่ไหน
อืมครับ
แล้วก็คุณหมอเขาก็ดูตาดูอะไรว่าอ่าของพี่ตา ไม่ต้องทำพอทำแล้วมันก็จะ พอดึงขึ้นมันก็จะยกยกหางตาเราขึ้นไปด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือคุณพี่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเหมือนตาเป็น
ตาตก
ตาตกแล้วก็เหมือนเป็นขีดขีดเนาะ
คือ คือใช่ค่ะทำให้ตรงนี้ร่องร่องใต้ตาพี่ก็ลึก
ครับ
พอพี่ยกกลายเป็นว่า
อ๋อก็คือตาพี่เนี่ยไม่ได้ทำตา
ใต้ตามันก็ ไม่ไม่พี่ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้ทำตาก็นี้ก็คือแค่ดึงหน้า FACE-LOC
ค่ะตาก็มันก็ยกขึ้นไปด้วยค่ะ
อ๋อ ก็คือคุณหมอวิเคราะห์หน้าก่อนแต่จริงๆตอนแรกก็คือกะว่าจะทำตาด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็กะว่าเราต้องทำตาด้วยหรือเปล่าแต่ทีนี้คุณหมอบอกว่า
ทำ
ทำแค่หนึ่งล็อกกับสองล็อกหางตาก็ขึ้นแล้วค่ะ
ดึง สองล็อก อืมเห็นผล
แล้วก็ร่องใต้ตาที่ว่ามันมีร่อง
ครับ
ของพี่ตรงนี้ก็หายไปเลยค่ะ
ครับ หายไปเลยอ๋อก็คือคุณหมอคือแบบไม่ได้แบบว่าขายที่จะต้องแบบที่นี่คือไม่ได้ขายว่าจะต้องแบบทำทำทำทุกอย่าง
ไม่ไม่ไม่ อ๋อไม่ไม่ค่ะ
อันไหนไม่จำเป็นก็คือตัดไป
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเราต้องมาวิเคราะห์หน้ากันก่อน
ใช่ค่ะวิเคราะห์นา
อืมถ้าใครสนใจก็แบบนัดติดต่อปรึกษาได้ได้ทาง
อืม
inbox ทาง Facebook ทาง ไลน์ ได้เลยนะครับ
อ่าหรือว่าจะมาเอ่อที่คลินิก
แล้ว ฮะ
ก็ได้นะครับ
ครับผมก็เข้ามาก็ปรึกษาคุณหมอก่อนแล้วแบบปัญหาอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่คิดก็ได้ฮะ
อืม
อย่างคุณพี่เขาตอนแรกเนี่ย มาปรึกษาเรื่องทำเรื่องตา
เรื่องตาแล้วก็เอ่อร่องน้ำหมาก
ร่องน้ำหมากอ่า
คิดว่าจะเออจะต้องทำตาสองชั้นไหมอะไรไหมแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็น
อืมไม่จำเป็นฮะ
อืม
โอ้มีคนบอกอยากทำเลยอยากอยากเป็นแบบนี้เลย
มาปรึกษากันก่อนได้ครับ
อ่า
อ่า โอเค
แล้วก็แบบพี่พี่ได้ดูมานานไหมฮะแบบที่นี่ศึกษามานานหรือยัง
ศึกษามานานหรือยัง
ศึกษามานานพี่ พี่ก็เป็นคนที่ดูแลหน้าตาตัวเองแล้วนะ <laughs> แต่ว่าด้วยความที่อายุเยอะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเราต้องมา
อ่าครับ
มามาทำแล้วล่ะ
อืม
อืมก็คือแบบ
แต่พี่ก็มั่นใจในคลินิกของ
คุณหมอ
ธีรพรคุณหมอ
คุณหมอชลธิศ
ชลธิศนะคะ
อืม
อ๋อก็คือแบบเชื่อมั่นว่าเทคนิคของคุณหมอชลธิศว่าจะดี
อืม
ว่าจะเปลี่ยนเราแบบแก้ปัญหาของเราได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมแล้วแบบเป็นไงฮะพอขึ้นไปห้องผ่าตัดรู้สึกเป็นไง
ขึ้นไปตอนแรกก็กลัวแต่พยาบาลเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่
อืม
อ่าพี่ทำใจให้สบาย เรามีทีมแพทย์ที่เราดูแลให้พร้อมอยู่แล้วไม่มีอันตราย
อ๋อก็คือแบบพยาบาลก็บอกแบบ
ปลอบใจแล้วก็ให้เราให้กำลังใจเราว่า
อ่า
พี่ไม่มีอะไร เล็กๆเล็กๆเองของเคสพี่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
อ่า
อืมไม่
แล้วพอพอเราปุ๊บเราทำจริงๆ เป็นยังไงเป็นอย่างที่เอ่อพยาบาลบอกหรือเปล่าครับว่ามัน
มันมันเกินคาดคือเราไม่รู้สึกว่าเราเจ็บไง
อ๋อตอนแรกคือกังวลกลัวการผ่าตัด
กังวลกังวลกลัว ใช่ค่ะ
อืม
อืมมีคนถามอะคำถามสำคัญเลย พักฟื้นกี่วันต้องพักฟื้นไหม
ไม่ต้องฟักไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะทำเสร็จกลับบ้านเลยค่ะ
พอทำ กลับบ้านเดินกลับบ้านเองเลย
เดินกลับบ้านตื่นเช้ามาก็ปกติค่ะ
อ่าอีกวันหนึ่งปุ๊บมาคลินิกมา
มาล้างแผลมาล้างแผลมาอ่าอบประคบอบแสง
รับบริการอะไรบ้างครับ อืม
แล้วก็ดูแลสระผมให้พี่
อ๋อ
มันเลยออกมาสวยขนาดนี้
สวยนะครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือพี่สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับมีคนถามมากเลยว่าพี่ทำอะไรไปบ้าง
อืม
พี่ทำ Face Lock สองล็อกค่ะ
สองล็อก
คือ
ค่ะ
ล็อกบน
ล็อกล็อกล่างกับล็อกกลาง
อ่าก็คือเป็นล็อกบนแล้วก็เป็นล็อกล่างนะครับก็
อ๋อก็คือ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าล็อกบนก็คือจะได้ช่วงนี้ครับช่วงตาขึ้นไปและนี่ปัญหาของคุณพี่ก็คือร่องน้ำหมากก็คือพอล็อกล่างปุ๊บหายไปเลย
ใช่ค่ะ
หายไปเลยนี่ผลลัพธ์ห้าวันเท่านั้น
โอ้หน้า หน้าวีมากพี่หน้าวีมากคือแบบผมก็ไม่เชื่อนะว่าคนเดียว
เออเออน่าวีมากเลย
คนเดียวกันใช่ไหม
ใช่
อืม
คนเดียวกันค่ะ
อืมแบบโอ้ยมีคนถามใช้เวลาในการทำนานไหมฮะ
ของพี่ประมาณเกือบสี่ชั่วโมง
เกือบสี่ชั่วโมง
อ๋อก็คือไม่เกินสี่ชั่วโมง
ไม่เกินไม่เกินสี่ชั่วโมง
เพราะเพราะสองช่วงนะครับก็คือ
เพราะว่าพี่ทำสองช่วง
สองช่วง
ใช่ฮะก็ตกช่วงละสองชั่วโมงฮะก็พี่เขาก็ทำไปสองช่วงนะครับบนและก็ล่างเพราะปัญหาพี่เขาก็ตาตกร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับพี่เขาก็เลยยกกระชับทีเดียวเลยสองช่วงก็ได้อย่างนี้นะครับ
อืม อืมอ่ามีบอกงามหลายอ่าครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่า โอ้
ลูกค้าเราต่างประเทศช่วงนี้ต่างประเทศก็เยอะนะ
ใช่ฮะ
ที่ที่มา
อืมมีคนอยากทำแต่กลัวเจ็บพี่บอกความเจ็บให้เขาฟังหน่อย
พี่ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บเลย
แบบยังไง
ไม่รู้สึกคือคือบอกไม่ได้เลยว่ามันเจ็บเพราะว่าไม่เจ็บ
ไม่รู้สึก ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บห้าวันแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บเพียงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าหน้ามันตึงหน้ามันตึงขึ้นเพราะว่าเราโดนดึงแต่ว่าไม่ได้มีความเจ็บปวดนะคะ
อืม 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 ก็คือคุณหมอก็คือจะดึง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 เสร็จแล้วก็จะมีเนื้อส่วนเกินก็จะตัดเนื้อส่วนเกินนั้นทิ้งแล้วก็เย็บด้วยเทคนิคการทำ Face-LOC นะครับ
ค่ะ
อืมไม่รู้สึกเจ็บเลย
ค่ะ
อืมก็เขาวางยาสลบไหมพี่
วางค่ะ
อืม
วาง
พี่ไม่ได้รู้สึกพอตื่นมาพี่ก็หน้าพี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
วางวางแบบไหนแบบท่อใหญ่ๆใส่ปากหรืออะไรไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะหมอเขาหมอเขาใช้วิธีวางยาโดยเสียบที่
แบบ ใส่น้ำเกลือ
ใส่น้ำเกลือค่ะ
อืม
อ๋อแบบ
แล้วพี่ก็นอนหลับไปเฉยๆหลับหลับเคลิ้มเคลิ้ม
ยา ก็คือหลับแบบเคลิ้มเคลิ้ม
สบายสบาย
สบายสบายค่ะ
แล้วก็รู้ตัวอีกทีคือสวยแล้วใช่ไหมฮะ
รู้อีกทีคือสวยละหมอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหคือแบบตื่นขึ้นมาฉันสวยแล้วเรียบร้อย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พี่ก็กลับบ้านได้
เนี่ยมี มีแต่คนชมสวยสวยมากค่ะสวยมากสวยมากค่ะสวยมากค่ะโอ้ผม
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แบบเพื่อนๆญาติๆหรือใครใกล้ตัวเราได้ดู อ่าเผื่อเขาอยากจะทำอยากจะสวยเหมือนคุณพี่เขา คุณพี่เขาก็ปัญหา เอ่อร่องน้ำหมากแล้วก็ตา
ปัญ ร่อง อ่าตาหางตาพี่เขาตกนะครับ อันนี้คือร่องแก้มนะครับ
อืม
อันนี้ร่องน้ำหมากนะครับ คือพี่เขาดึงสองช่วงนะครับ ช่วงบนก็คือจะช่วยหางตาตกร่องแก้มนะครับ ช่วงล่างก็จะช่วยร่องน้ำหมากกับร่องแก้มส่วนล่างนะครับ ก็คือพี่เขาหลังทำไปห้าวันก็เป็นอย่างนี้นะครับ
สวยมากคนละคนเนี่ยยัง ยังพิมพ์กันอยู่เลยแบบคนละคนสวยสวยสวยมากตั้งแต่ไลฟ์ จนถึงตอนเนี้ยก็ยังมีคนพิมพ์มาเรื่อยๆเลยนะครับ
ถึง จนถึงตอนนี้ คือคนรอบข้างพี่ได้เห็นหน้าพี่ยัง
เห็นแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
เขาก็บอกว่าเออหน้าหน้าดูเด็กขึ้น
อืม
เด็กขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแบบเขาเขาชมยังไงบ้างฮะบอก แบบคนรอบตัวครอบครัวอย่างเงี้ย
เขาก็เขาเขาเขาก็บอกว่าก็สวยขึ้นดูดีขึ้น
อืม
ทุกคนก็ happy นะคะในครอบครัว
อืม
โอเค
ก็แบบไม่ได้มีคนแอนตี้ไม่ได้คนอะไร
อ๋อไม่มีไม่มีค่ะ
คือใครเป็นคน ต้นคิดว่ามาทำที่นี่คือพี่เลยใช่ไหม
พี่ตัวพี่เองมันอยู่ที่ตัวเราล่ะ
อ่า
อ่า
เราอยากสวยอะ
อ่า
คือมีคน
บอกบอกคนที่กำลังชมหน่อยว่าทำไมถึงแบบต้องมาทำ เราเห็นหน้าตัวเองแล้วมันยังไงครับ
เราเห็นหน้าตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าทำไมหน้าเราโทรม หน้าเราแบบว่าห้อยๆย้อยลงมาอย่างเงี้ยมันดูไม่สวยอะแล้วพี่เป็นคนที่หน้าพี่เป็นคนเนื้อนิ่มมันก็จะมีแบบหย่อนคล้อยเยอะหย่อนคล้อยจนมาถึงช่วงอ่าเหนียง เหนียงมันก็จะ ห้อยลงมา
อืม
อ่าพี่ก็เลยคิดว่า พี่ตัดสินใจว่าพี่ต้องมาทำแล้วล่ะ
อืม
อืมครับโหคือแบบมีแต่คนเดาอายุพี่สามสิบห้าทั้งนั้นเลย <laughs> อันนี้ผมอ่านคอมเมนต์อยู่คือเหมือนลูกสาวถือรูปคุณแม่อยู่เลย <laughs> แบบโอ้ my god มากเลยแบบคือคนพิมพ์มาว่าเหมือนลูกสาวกับคุณแม่มากเลย
ลูกพี่เองค่ะ
ลูก อันนี้คือลูกพี่จริงๆนะครับ
ค่ะ
อืมคนถือก็เป็นพี่จริงๆ พี่เขาอายุห้าสิบหกนะครับหลังทำเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาอายุเท่าไหร่ลองพิมพ์พิมพ์กันมานะครับ
มีคนบอกว่ารูปปลอม
มีคนบอกว่ารูปผอม
รูปปลอมไหมพี่
<laughs> รูปจริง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 ค่ะ
confirm เลยนะรูปจริงนะ
สังเกตตรงไหนได้บ้างพี่จมูกอ่าจมูกเหมือน
จมูก จมูกพี่ยังเหมือนเดิมเพราะพี่ไม่ได้ทำจมูกนะคะ
อ่า ตาก็ไม่ได้ทำ
ตาไม่ได้ทำพี่ทำแต่ face lock
Face Lock สองช่วงอ่า
สองล็อก สองช่วงค่ะ
ก็คือทำ Face Lock สองช่วงเฉยๆนะครับพี่เขาศัลยกรรมครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับ
อืม
อ่าเพิ่งทำครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลย
ไม่เคยทำไม่เคยทำหน้า
ไม่เคยทำหน้าเลย
อืม เคยแบบว่า
ใช่ค่ะ
ฉีดร้อยไหมหรืออะไรพวกนี้ไหม
อ๋อไม่มีค่ะพี่ไม่เคยทำค่ะ
ไม่มี
ไม่เคยโบท็อกฉีดร้อยไหมอะไรพวกนี้ฟิลเลอร์ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
โอ
โอ้นี่คือ้ทำครั้งแรกเหรอพี่
พี่แค่แค่ไปยิงแบบว่ายิงแบบเหมือนไอฟู
อ่าอ่า
อ่าเพื่อเพื่อเพื่อที่จะยกแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วย
อ๋อ
ไม่ได้ช่วยนะ
ช่วยเราได้เยอะ แต่พี่ก็คิดว่าถ้าอายุขนาดนี้พี่คิดว่า
อ่า
พี่ควรมาทำอ่า face lock ดีกว่า
อืม ก็คือการดึงหน้า Face Lock ถ้าเกิดว่าพูดถึง Face Lock เนี่ยก็คือจะมีที่ธีรพรที่เดียวนะครับอ่า Face Lock เนี่ยเป็นเทคนิคที่คุณหมอชลธิศเนี่ยคิดค้นขึ้น โดยเป็นการทำดึงหน้า แผลจะเล็กๆ ไม่ต้องพักฟื้นใช่ไหมพี่ห้าวันเนี่ยพักฟื้นบ้างไหม
ใช่ ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใช้ชีวิตปกติไหมครับ
ใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
เพราะพี่ไม่ได้รู้สึกว่ามีอาการเจ็บปวดหรือว่าทรมานอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยค่ะ
อืม อืม
ทำตัวแบบชิลๆสบายมากเลยค่ะ
อืม
อืมแล้วแบบที่นี่เขาให้อะไรพี่บ้างดีกว่าหลังทำไปเนี่ยหลังทำไปหนึ่งวันเนี่ยเขามีบริการ
รับบริการ
อะไรยังไงบ้าง
ก็มาดูแลเราล้างแผล แล้วก็มาอบประคบ แล้วก็ ฆ่าเชื้อให้แสงฆ่าเชื้อแผล
อ่าอบอบแสง
ให้เราแห้งเร็วอบแสงอะค่ะ
อ่า
อ๋อแล้วมีฉีดยาให้พี่ไหม
ฉีดยา ฉีดยา
ลดบวม
ลดบวม
อืมแล้วแบบเขาเขาทำอย่างนี้มากี่วันฮะแบบอบแสงประคบเย็นฉีดยาลดบวมอย่างเงี้ย
อ่าต้องทำกี่วันก่อนที่จะตัดไหมเนี่ยครับ
ก่อนที่ตัดไหมมาทำสามวัน
สามวัน
อ๋อก็คือวันวันที่หนึ่ง
สามวัน วันที่หนึ่ง
วัน
หลังทำวันหลังวันก็นับวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเรามาล้างแผล
อ่าแล้วก็ อ่าครับ
อ่า แล้วก็มาอบแสง
ครับ
แล้วก็ก็สระผมให้พี่
ครับ
อ๋อมีสระผมให้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
เอ
วันที่หนึ่งสองสามใช่ไหมฮะ
มี
อ่า แล้วก็ฉีดยา
อ่า
อ๋อฮะ
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมครับ
ฉีดยา อ๋อ ไม่มีแล้วค่ะ
ก็คือรวมตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแบบ
ไม่มีค่า ไม่มีแล้ว ไม่มีค่าใช้จ่ายละ
ไม่มีแล้ว อืม
แล้วก็วันที่สองก็เหมือนกับวันที่หนึ่ง
ครับอ่ะมีคนถามทำช่วงบนเดียวหรือว่าข้างล่างทั้งสองช่วงเลย
อืม
ใช่ค่ะ ทำสองช่วง
พี่ ก็คือพี่ทำสองช่วงเลย
ใช่ค่ะ
มีคนขอดูแผลอ่าให้ดูให้ดูนิดนึง
อ่าอันนี้ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อ
ละ อ่านี่นะครับแผล
อ่า
แผลสองช่วงนะครับที่เขาทำจริงๆเห็นรอยแดงๆใช่ไหมฮะห้าวันนะครับแผลจะสวยมากเลย
ห้าวันเอง โอเค
นะครับ
อ่ะให้ดูปัญหาก่อนทำใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่คุณพี่เขาจะมีปัญหาเรื่องตาตกแล้วก็มีร่องน้ำหมากที่ชัดๆเลย
อ่ะร่องน้ำหมากชัดๆเลยนะครับสองข้างเลยร่องข้างข้างๆปากเนี่ยคือเรียกร่องน้ำหมากนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ส่วนส่วนข้างๆจมูกเรียกร่องแก้มนะครับ
ครับ
ถ้าใครสังเกตดีๆคือถ้าคนมีอายุหน่อยเนี่ยหางตาเขาจะตกตกตามแรงโน้มถ่วงนะครับก็คือหนังเขาจะตกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือหางตาตกร่องแก้มร่องน้ำหมากครบเลยนะครับก็ก็คืออันนี้คือพี่หลังทำ
ห้าวันเท่านั้น
ห้าวันเท่านั้น
ค่ะ
อืมแล้วแบบ คือเป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์แพทย์ที่นี่แบบดีไหมแบบเขาให้คำปรึกษาดีไหมฮะ
ดีค่ะน่ารักทุกคนเลย
อืม
พยาบาลก็น่ารัก
แล้วแบบคือแบบ เรียกว่าไงแบบพี่ถ้าตัดสินใจทำอีกทีพี่ตัดสินใจทำไหม
กล้าที่จะทำอีกรอบไหมแบบว่าความเจ็บปวดอะไรเงี้ยครับกลัวไหม
ถ้า
อ๋อไม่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 น่ากลัวอย่างที่คิด
ไม่น่ากลัว
ค่ะไม่น่ากลัว
ผลลัพธ์มันเกินคาดไหม
มันเกินคาดค่ะ
มันเกินคาด
ค่ะ
เนี่ยยังมีคนชมเนี่ยโอ้โหจากโอ้โหเจ็ดสิบเลยครับเหลือสามสิบห้า
อืม อ่ะอันนี้ไม่ใช่เจ็ดสิบนะครับพี่เขาอายุห้าสิบหกนะครับ
อายุจริงคือห้าสิบหกนะครับ
ครับ
และอันนี้คือห้าวันถัดมาเท่านั้นเอง
ห้าวันถัดมาก็สวยสวยมีแต่คนชมว่าสวยมากค่ะเปลี่ยนไปคนละคนเลยถ้า
สวยเลย
อืม
ใครมีคำถามอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคำถามก็พิมพ์กันมาได้นะครับผมคอยอ่านเรื่อยๆนะครับผม
อ่า
ดูสวยขึ้นค่ะ
อืม
อ่า
สำหรับคนที่กังวลเรื่องแผลหรืออะไรเงี้ยครับก็สามารถเออเราเรามีคลิปที่จะรวม แผลดึงหน้านะครับตั้งแต่หนึ่งวันสามวันห้าวันยันเป็นเดือนและก็ปีเลยหลากหลายเคสเลยว่า
อ่า อ่าเดี๋ยว search หานะครับในใน
อ่า
YouTube นะครับผม
เออเราเรา search ว่า แผลดึงหน้าอ่า แผลดึงหน้า ธีรพร
ใน YouTube นะครับ
อ่า อ่าธีรพรปึ๊บ search เลื่อนอ่าอันนี้คลิปอันนี้ไงอันนี้อ่ะรวมรอยแผลดึงหน้า Face Lock
อันนี้นะครับถ้าใครอยากดูแผล
อ่า
Face Lock เป็นยังไงเนี่ย
อ่าก็จะมี
สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ
อ่าหลากหลายเลยจะนี่มีพี่ออนด้วย นี่ อันนี้สามวัน
ยังยังไม่ได้ตัดไหมนะครับ ยังค่ะ เอ๊ะทำไมมันไม่มีรอยเขียวเอ๊ะทำไมมันไม่มีรอยเขียว
นี่สามวันอันนี้พี่ออน
พี่อ่อนนะครับ
นี่ก็จะมีหลากหลายคลิปเลยก็สามารถ search มาดูได้
นะครับที่ที่
หรือ
ที่ธีรพรคลินิก Official นะครับ
อ่า
อีกนิดนึงจะถึงแสน sub แล้วนะครับใครที่ สนใจยังไงสามารถเข้าไปกดติดตามกระดิ่งกดติดตาม Subscribe กระดิ่งได้นะครับจะอัพอัพคลิปทุกวันนะครับ
อ่า อ่า เราก็อ่ามา YouTube search ว่า ธีรพร ธีรพร คลินิกหมอชลธิศกดมาปึ้ม แล้วก็จะเจอนี่นะครับเลื่อนมานี่ เราก็กดติดตามอ่ะ อ่ะยกเลิกก่อนอันนี้เรากดเรากดติดตามเนี่ยเห็นคำว่าติดตามสีแดงๆเรากดติดตาม
อ่า
แล้วก็จะมีลูกกระดิ่งอยู่ข้างๆเรากดไปเลย
ครับ
แล้วก็เขียนว่าทั้งหมดกดไปเลยทั้งหมดนี่นะครับ
เพื่อที่กดให้กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆอ่า
อ่า โอ
เพราะคลิปจะอัพทุกวันนะครับ
เคอ่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณพี่เนี่ยฝากถึงคนที่อยากจะทำกลัวเจ็บหน่อยครับว่าทำไมต้องทำที่ธีรพรคลินิก
อ่ะ พี่เอาเอาเอาลงเอาลงเลยครับ อ่า อันนี้ฝากฝากบอกถึงคนที่แบบอยากจะทำหน่อยฮะ
กังวลใจหรืออยู่ในวัยห้าสิบกว่าอยากจะสวยเหมือนเรา
ก็ให้ให้คำแนะนำเขายังไงบ้างฮะ จะ search ยังไงจะแบบยังไงบ้างฮะ
หรือมาดูที่นี่เลย
ก็ก็ก็มาติดต่อคุณหมอที่คลินิกได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเราคิดว่ามันไม่ได้อันตราย
อืม อืม
แล้วก็ทำออกมาแล้วก็มันมันล็อกได้จริงๆค่ะ
มันเราได้จริง
ค่ะ สวยจริงๆ
จากหน้านี้
เอารูปตัวเองเป็นประกันเลยนี่ว่ามัน
ว่ามันเปลี่ยนจริงๆว่ามันทำได้จริงๆ
เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ
อืม สวยขึ้นเยอะเลย โอ้จนถึงท้ายคลิปก็มีแต่คนชมว่าสวยมากค่ะ หน้าเด็กมากค่ะ สวยมากค่ะ อีกสิบปีก็จะไปทำ
ไม่ต้องรอ
<laughs> ไม่ต้องรอนะครับ
ไม่ต้องรอค่ะ
สามารถทำได้เลยนะครับอืม
ก็คือเราเราแบบเราทำงานเก็บเงินมาเราก็ต้องมันก็ต้องใช้บ้างสิใช่ไหมครับ
ค่ะให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะคะ
อ่า
อ๋อ ก็คือของขวัญในชีวิตนะ
ค่ะ ของขวัญใช่ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือมันอยู่กับตัวเราอยู่กับเรา
อยู่กับตัวเรา
อืมขนาดพี่เขาศัลยกรรมครั้งแรกที่นี่ที่ธีรพรคลินิกแล้วนะครับ
อืม
อืม คือพี่ไม่เคยศัลยกรรมอะไรในชีวิตเลยใช่ไหม
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีจริงๆนะ
ไม่มีค่ะ ไม่
โอเค
อืมอันนี้คือที่แรกที่เดียว
เคยทำ ที่แรกที่เดียว
ในชีวิต
ใช่ค่ะ
โอเค
จะจะมีแผนจะทำอะไรเพิ่มอีกไหม
ยังอะค่ะ
อย่างแค่นี้ก็ไม่รู้จะสวยยังไงแล้ว
อืม
ก็ต้องรอดูอีกสิบปีข้างหน้านะคะว่า
อืม
อืม
พี่จะต้องดูแลอ่ายังไงอีก
ผู้หญิงใหญ่อยู่สวย
ใช่ค่ะ
โอเคฮะ
อ่าเรียบร้อยครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ